เขาวัยรุ่นมาก
ใจเย็น ๆ ใจเย็นๆ
เจ๊ เจ๊เขาวัยรุ่นไป นะ
อ่าเจ๊กำลังเรียกยอด TikTok อยู่
เออแล้วยังไงมีการระดมระดมความคิดทุกคนแบบเอ้ยมันโอเค
อืม
ทั้งที่มันมาแบบห้วนๆด้วย
อือฮึ มันมาแต่แบบ จารีดาปาลีลาปา
ยังไม่อืม ลอยลอย
ครับ จนบางทีอยากจะให้เพลงนี้ไม่มีเนื้อเลยอะ
อืม
ให้มันมาแค่เนี้ย
อืม
เออ ผมว่าสังคมยุคนี้น่าจะฟังเพลงแบบ น่าจะต้องการฟังเพลงแบบ
เดี๋ ยว
เดี๋ยว
นี้นะ
ๆๆ มัน มันก็มีเนื้อสักหน่อยก็ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะกลายเป็นลิงโทนสายเรียกเข้าอย่างเดียว
<chuckles>
มันจะมันจะไม่มีใครโหลดฟังมันจะกลายเป็นเสียงเรียกเข้า
<chuckles> เอาล่ะ มันจะร้องอย่างงี้ เอาละปุยละ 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 ปาดีดาดีดาไป
เออ
อะไรเงี้ย
เออเออ
เฮ้ย ฟังแล้วมันก็เท่ดีเว้ย
เออๆ
เออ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 
ๆ ๆ ๆ ๆ
นะ
ตอนนั้นถูกใจละไอ้ลอยลอยมาอย่างเงี้ย
ถูกใจถูกใจเรื่องของเมโลดี
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วพอตัวเพลงออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็มองว่า เฮ้ย มันไม่ธรรมดานะ
อืม
อืม มันสามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็น่า น่าจะ น่าจะโดนใจวัยรุ่นเลย
คือคือเราไม่ได้มองแค่ว่า อ่า เพลงมันจะติดหูไหมเอ่อ
อือฮึ
ยูทูบมันจะมาไหม แต่เรายังมองอื่น ๆอีกมากมาย
อา องค์ประกอบที่มัน ที่มันเข้ามาในหัวแล้ว
อา
เราจะเอาแดนเซอร์ประมาณไหน ท่าเต้นประมาณไหน หน้าผม
เพราะตอนเนี้ยตอนเนี้ยเรา เรา เราคุยกันแบบ กันแบบใน ในยุคสมัยเนี้ยคือแบบเราทำเพลงออกมามันไม่สามารถที่จะรอรายได้จากการแสดงสด
ครับๆ
การอะไรได้
ใช่
คือเราต้องมีสื่อต่าง ๆ เพราะอ๊อฟเมื่อกี้ก็พูดออกมาว่า มันจะต้องมี TikTok มันจะต้องมีนู่นมีนี่มีนั่นเข้ามาในช่วยเป็นองค์ประกอบ
อะฮะ ใช่ ครับผม
ก็เลยรู้สึกว่า โอเค เพลงนี้มัน มันได้แล้ว
อือ ๆ ๆ
อะ พอตกลงเสร็จปุ๊บ อะไรปุ๊บ การเข้าห้องอัดการทำงานมันยากไหม เพราะว่ามันไม่ใช่อ๊อฟเลยเนาะ
โอ้
ถ้าเกิดเราฟังกันน่ะ
มัน เราฟังพี่ฟังเมื่อสักครู่อ่ะพี่ยังถามเลยว่าน้องหายใจตอนไหนเพราะว่าด้วยด้วยด้วยตัวเพลงมันสนุกอ่ะ
อืม
อือฮึ
บีทมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ต้องมีการวางระบบการหายใจเราพอสมควรเลยเนาะ
ก็ใช่ อันนี้ก็ต้อง
ค่ะ
ต้องช่วยเหลือตัวเองนิดหนึ่ง <chuckles>
ดีนะที่มีคำว่าเหลือ
ครับ อือ ต้องช่วยตัวเอง
เออ
ใจหายแวบเลยอ่ะ
นิดหนึ่ง ครับ มันก็ถือว่าไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าคือเพลงเนี้ยถ้าฟังดี ๆ อะครับ มันมีจังหวะให้หยุดให้พักอยู่
อืม
อืม
บ้าง มันจะ มันจะต่างกับเพลงแรปจริง ๆ ที่แบบ
อืม
เออจริงแล้วเพลงนี้ก็มีแรปด้วย
เออ
มีแรปมีแรป
อ่ะ แรปเองด้วย
เออ
อืม มีแรปด้วยเหมือนกันใช่
อ่ะ
แล้วแต่ผมว่ามัน
อืม
มันถือว่าไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเราหรอกนะครับความยากก็คือการเต้นมากกว่า
อืม
อืมเต้นด้วยร้องด้วยเนาะ
อืม
เต้นในสไตล์ที่ใน TikTok เนี่ย เอ่อ เคยเห็น เคยเห็นพวก อ่า เขาเรียกอะไรนะ เต้น Shuffle Shuffle Dance
อืม
เนี่ยครับ อันเนี้ยคือยากในตอนนี้ของผมเลย
ค่ะ
มันกำลังจะเอาเข้าไปอยู่ใน เอ็ม วี ของผมแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่
ปล่อยวันไหนคะ เอ็ม วี
ต้องฝึก
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เอ่อจะถ่ายในอีก สอง วันนี้
ค่ะ
อืม
ครับ เสาร์เนี้ยครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจ
ครับ
นะครับ เอ่อ อยากจะไปร่วมดูกันนะครับ ก็เชิญ
ไปเต้นด้วยได้ไหมอะ?
ไปเต้นด้วยหรือถ้าใครอยากเป็น
เออ
เอ็กซ์ตร้า ไปวอ ล้อมวงเฉย ๆ ได้ครับ
อืม
นะครับ ที่ตลาดฟู้ดดี้ เอ่อ ราม สอง ตลาดสวย ๆ นะครับ
อืม
ครับ
ก็ ก็ไปรวมตัวกันได้ถึงจะเริ่ม
อืม แต่ที่สวยกว่านั้นคือแดนเซอร์เมื่อกี้เห็นแล้ว
เหรอครับ <chuckles> แล้วก็ที่สวยกว่าแดนเซอร์
<chuckles>
นางเอกครับผม
อ๋อ เหรอ
ใคร
ใช่
อะ
นางเอกนี่ก็ภูมิใจนำเสนอ แล้วก็ภูมิใจเลือกเองด้วยเหมือนกัน
อืม
เลือกเองด้วย
ใช่ครับผม
โอ้โฮ เซอร์ไพรส์
เป็นดาว TikTok
อ๋อ
อ๋อเป็นดาว TikTok
เป็นดาว TikTok
มิน่าล่ะเขาถึงบอกสวย
อืม
คนตาม สองล้าน
จริงเหรอ?
<chuckles>
อา เดี๋ยวเราก็ดูกัน
อาเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไปแอบดูกันนะ
ครับ
อะ ทีนี้แล้วอย่างที่
อา
ที่เราคุยกัน พอถึงห้อง เข้าห้องอัดจริง
อืม
ๆ มันเป็นเพลงสนุกอะฟีลเวลาอยู่ในห้องอัดมันจะเป็นยังไงอะ
ครับ
อืม
ตอนที่เราต้องอัดเสียง
ในห้องอัด อืม มันก็สนุกอะครับ เพราะว่า
สนุกได้
เรารู้สึกว่าเพลงมันเป็นเพลงที่สนุกสนานอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็เป็นการปลดปล่อยทุกที่เลยตอนเนี้ย อ๊อฟไปอยู่ที่ไหนปุ๊บ ฟังเพลงอยู่บ้านก็รู้สึกปลดปล่อย มารายการนี้ก็รู้สึกปลดปล่อย เพราะว่าในเพลงนี้มันซ่อนความเป็นตัวเองของเราอยู่แล้วสดใส
อืม
ร่าเริง เจ้าชู้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ในห้องอัดถือว่าไม่ได้ยากเลย เพราะว่าเจอกับทีมงานที่คุ้นเคยอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างอาจารย์
อืม
อือๆ ๆ
ยีนศิลาแลงและ
อ
ๆอืม
ทีมงาน
อื
ืม
เนี่ย
อ ๆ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 
อาจารย์ยีนเลย
อาจารย์ยีนนี่อ๊อฟก็เจอมาตั้งแต่อยู่แกรมมี่ตอนตอนเข้าไป
อืม ๆ
ค่ะ
ใหม่ ๆ เลยนะครับ
อืม ก็แสดงว่าเพลงเนี้ยมัน แต่ใน แต่ในความรู้สึกของพี่กับเจ๊ปุ๊ก คือการฟังเนี่ยมันคือการที่เราฉีกอ๊อฟ ศุภณัฐจากภาพเดิม ๆ ที่เราเคยเห็นทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นการดีไซน์การทุกอย่างเนี่ย <coughs> มันมีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนในการทำงานทั้งหมด นอกจากอาจารย์เขาจะมาคุมด้วยความที่เราสนิทชิดเชื้อกันแล้ว ทำงานกันง่ายแล้ว
<chuckles> ครับ อาจารย์ยีนจะ จะให้คำสำคัญไว้ ค เอ่อ อย่างหนึ่งตอนอัดเนี่ยนะครับ
อืม
"อ๊อฟ กวนไว้" กวน กวน ๆ หน่อย กวน ๆ
กวน ๆ
เออๆ
หน่อย
ไว้
กวนตีนไว้ อะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ
ครับเพราะว่าผม ปกติผมก็จะร้องเพลงที่มันเป็นลูกทุ่งสไตล์แบบสุภาพ
อ้อนๆ
คือนายเป็นคนสุภาพมากในในสมัยก่อน
อ้อน ครับ
คือถ้าจะขี้เล่นก็ขี้เล่นแบบน่าร
ขี้เล่นสุ
อา
ัก
ภาพก็สุภาพมาตลอดแม้แต่การแต่งตัว
ใช่ อืม อืม
นะครับ ก็ทีนี้เนี่ยเขาบอกให้เปลี่ยน เนี่ยก็ดู
อืม
ดูจากภาพที่เห็นตอนนี้
ทะเล้นๆค่ะ
มันก็ต้องมีความเป็นทะเล้น มีความกวน
อืม
นะครับ แบบเป็นวัยรุ่นที่โตแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
<coughs>
ก็คือเอา เอาตัวเองออกมาแล้วล่ะ
ใช่ ตัวเองในวัยนี้ นะครับ
<laughs> ในวัยนี้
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 เอ
ใช่
อ ๆ ๆ
เออ มันยังทันอยู่ มันยังทันอยู่
ใช้เวลานานไหมคะ สำหรับเพลงนี้ในห้องอัด?
อุ๊ย แป๊บเดียวเลยนะครับ
เออเพราะมันเอาอารมณ์เลยเนาะ
คือมัน อารมณ์อะครับ
ค่ะ
มันแป๊บเดียวมันก็กวนได้แล้ว
เออ
อืม เพราะทุกวันนี้ก็
ๆ ๆ
ก็มีคนให้เรากวนอยู่แล้ว
ก็กวนอยู่แล้ว เออ ๆ
โอ๊ย น่าเบื่อเว้ยเฮ้ย คู่นี้ <chuckles>
อา จนสุดท้าย ท้ายสุด
อืม
ทุกอย่างร้อยเรียง เรียบเรียง
จ้ะ
มาได้ฟังเป็นไงบ้างคะ หลังจากเข้าห้องอัดเรียบร้อยแล้ว?
รู้สึกชื่นใจ รู้สึก
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นอย่างที่เราคิด แล้วงานอะไรก็ตามที่มันเป็นอย่างที่เราคิดอะ เราจะรู้สึกดีตลอดเลย
อืม อืม
มันจะไม่รู้สึกว่าแบบ เออ วันหนึ่งฟังได้กี่ครั้ง กี่ครั้ง อันนี้ฟังได้ตลอด
ค่ะ
อืม
นะครับ ฟังแล้วก็แบบอยากเต้นตามอยู่ตลอด ให้แม่ฟัง
อืม
ให้เพื่อนฟังให้อะไรฟังก็ดีนะครับ
อืม อืม
เราเชื่อว่าถ้า เอ็ม วี นี้ออกมาเนี่ย มันจะดีขึ้นไปอีก
อืม
นะครับ กระแสก็จะแบบ เออ คนก็รู้ จะรู้จักมากขึ้น
อืม มาพูดถึงเรื่องราวส่วนตัวกันบ้างดีกว่า
อืม
อืม หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมได้เห็น เอ่อ น้องอ๊อฟในหลากหลายกิจกรรม จนปัจจุบันนี้ตัวเนี่ยของเรามันเล็กลงมาแล้วคิดจะกลับไปให้มันใหญ่ขึ้นเหมือนสมัยก่อนไหม
อืม
ที่เราจะได้เห็นว่าเข้ายิมแบบ
ครับ
กล้ามปูกล้ามปู
ฟิตเนสเออ
ๆยัง ยังคิดอยู่ ยังถือว่ามีพันธสัญญากับเทรนเนอร์ พันธสัญญาเลยนะ เพราะว่า
เออทำไม
เอ่อ มีฟิตเนสที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยครับ
อืม
เขามาคุยคุยเป็น
พันธสัญญาคือ
<tsk> คุยเป็นแบบสัญญาปากเปล่ากันอย่างเงี้ยว่า
อ๋อ
เป็น
นึกว่าเซ็นจ่ายล่วงหน้าไปแล้ว
ไม่มี <chuckles> เป็นพรีเซนเตอร์ฟิตเนสให้หน่อยได้
ห้าสิบ ครั้ง อะไรอย่างงี้
อ๋อ
ไหม
อ๋อ
แทน มาแทนฟิต เอ่อ มาแทนเทรนเนอร์ เอ๊ย มาแทนพรีเซนเตอร์คนเก่า
คนเดิมอืม
ต๊อบชัยวัฒน์
อืม
รู้รู้จักไหมครับ นักนักกล้ามไงนักกล้ามใหญ่
คุ้น ๆน่ะอืม
อือ ๆ ๆ
ๆ ผมก็มองว่า เฮ้ย เราอะก็ไม่ อ เราก็สามารถเล่นได้แบบไม่ต่างจากเขาหรอก
อืม
เออ เนี่ยมันจะต้องใหญ่แบบนั้นเลย ไปลองเซิร์ชหารูปดูครับ
อือ ๆ ๆ
อ๊อฟ ต๊อบ ชัยวัฒน์ ใหญ่แค่ไหน
เออ
อืม ก็คือ challenge ตัวเองในการที่จะเป็นอย่างงั้นอา
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราท้าทาย ยังอยากที่จะไปให้สุดอยู่
อืม
อือฮึ แต่ตอนนี้เนี่ยคือโควิดมาเทรนเนอร์ก็ไม่ยอมมาเจอผมเลย ผมก็เลยอา
<chuckles>
อย่าว่าแต่แกเลยพี่ก็ไม่ได้ไปฟิตเนส
งั้นก็ แยกทาง
เขาปิด
เลยช่วงนี้
งั้นก็แยกทางกันไปก่อนเว้ย
เออ
พักก่อน พักก่อนแต่
อืม
เออ
ว่าก็มีโครงการจะกลับมาฟิต firm
ใช่ครับ
จริง ๆเขาก็ยังฟิตอยู่นะ แต่ตอนที่ฟิตพีก ๆ อะเนาะ
อืม
โอ้โฮ แขนนี่เป็นมัด ๆเลยอะ
คือคือตอนนี้ต้องบอกว่ามัน มัน ลีน ลงมา มันดูกระชับมากกว่าเดิม
ลีน ใช่
ตอนก่อนหน้านี้มันบวมไง
ก็ บวม
บวมเพราะ
ตอนนั้นหัวนิดเดียวอะ
อืม
อืม
ตัวใหญ่
หัว
หัว ศีรษะ
ศีรษะนะ
เออ
อา
เออเรียกเรียกเป็น
ศีรษะ
<tsk> ภาษาสุภาพดีกว่า ศีรษะ
ศีรษะนิดเดียวเองอะ ค่ะ
แต่ผมว่าผมศีรษะใหญ่อยู่นะ
<chuckles> พอแล้วล่ะ
อืม
ครับ
<chuckles> เราว่าพอแล้วล่ะ
อืม
นะ กับอีกอย่างหนึ่งที่เรามีความตั้งใจว่าจะเล่นให้มัน
<chuckles>
อืม
สวย
ค่ะ
ให้ให้ร่างกายเรามันดูแบบ
อืม
แบบสวย ๆ ดี ๆ อย่างเงี้ยเพราะว่า
คือเราจะไปถึงขั้นไหนอะ?
เพราะว่า ก็ ก็แค่ไปถึงแบบใหญ่กล้าม ๆ ไม่ต้องบึ้กมาก อะไรเงี้ย ให้มันถ่ายกับน้องเขาได้
อืม อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้น้องเขาอินมากในการไปเที่ยวถ่ายรูปกับโรงแรม
อืม
ทะเล อะไรอย่างเงี้ย
กับชุดสวย ๆ
ชุดสวย ๆ
คือเราจะไปแบบนี้ เราก็รู้สึกว่า อืม มันไม่โอเคหรือยังไง?
ถ้า ถ้าเกิดเราจะไปผอม ๆ แล้วน้องเขาดีมาเชียร์อะไร มันก็ไม่เข้ากัน
อา ๆ
ใช่ไหมครับ
อื
ครับ
คุณเป็นคน
ม
คือ
ที่วาง แพลน ได้ดีเลยทีเดียว
ใช่ คือมันต้อง มันต้องทำอะ เพราะว่าช่วงนี้เราเป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยว ๆ ๆมัน มัน
หือ
มัน มันเหมือนกับแบบว่าเฮ้ย
มันต้องทำ
มันเป็นภารกิจสำคัญที่ฉันจะต้องทำเลย
มันต้อง ไม่ มัน มัน มันเป็นภารกิจที่เราอะอยากทำ ไม่ใช่ต้องทำ
อืม
เราเป็นเราทำช่อง YouTube คู่กันอยู่แล้วด้วยมันจำเป็นต้องแบบเออไปทำนู่นไปทำนี่
อืมๆ
อะไรคะ ช่องชื่อว่าอะไรคะช่อง
ช่องชื่อ เอ วาย Channel ครับ
อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
อืม
ตัว A ตัว Y แล้วก็
อืมย่อมา
Channel นะครับ
อืม
จากอะไรคะ เอ วาย
อ๊อฟย่าครับ
อืม ชงให้ ชงให้ <chuckles> ชงให้
ชงให้
แล้วเป็นไงคะปีนี้ยังได้เห็นผลงานละครอีกไหม
อืม
มีครับ มีครับ
เออ
กำลังถ่ายอยู่
ค่ะ
ครับ จริงๆจะเริ่มถ่ายตั้งแต่พฤศจิกาที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
แล้ว แต่ว่าก็ติดติด
พี่โคเขามาเนี่ย
ภารกิจพี่โค ก็เลยพักไป น่าจะเริ่มอีกทีนึงก็กุมภาเป็นต้นไป
อืม
อันนี้ของช่องอะไรคะ
เนี่ยครับ ของช่องเจ็ดทั้งสองเรื่องครับ
อื
อืม
ครับ
ม
อ๋อปีนี้ก็คือเริ่มต้นปีมาก็คือ สอง เรื่องเลย
สองเรื่องเลย
โอ้โฮ
อืม
แม่
ไม่ธรรมดา
บุญกุศลนำพาสาธุ
ไม่ธรรมดา
<chuckles>
แล้วคิดว่าปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรนอกเหนือจากนี้มาให้เราได้ติดตามกันอีกไหมคะ
เออ
น่าจะพอก่อนนะครับ <chuckles>
น่าจะไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเพราะตอนนี้มีมีละครสองเรื่องมีเรียนปริญญาโท
อืม
โอ
อืม
เรียนบ้ริหาร เอ็ม บี เอ
อือๆ ๆ ๆ
นะครับทำกล้วยตาก
อ๋อจะถามอยู่ว่ากล้วยยังทำอยู่หรือเปล่า
อืม
ทำทำอยู่ทำอยู่นะฮะทำกล้วยตากออฟลูกเทพอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทำ YouTube เนี่ย
อืม
แค่นี้เราพอเราเราเอาพอไม่ว่างพอ
แน่นหมดแล้วเนาะ
อือ
ครับ
เอาพอไม่
ๆ ๆ ๆ เอา
แค่
ว่าง
พอไม่ว่าง
นี้ก็โทรไปบอกอาจารย์จะแย่อยู่แล้วนะทุกอาทิตย์เลยอาจารย์
อาจารย์ จารย์ กล้วยไหมจารย์เพิ่งทำเสร็จ
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่ คุยเรื่องการบ้าน <chuckles> อา
อ๋อ เหรอ
<chuckles> เส้นเส้น
จารย์ มีการบ้านเยอะไหมอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ายังในเรื่องของการศึกษาก็ไม่ทิ้งด้วย
อืม
ทำได้หลายอย่าง คุณเป็นคน
ชอบ
มี
ดี
ชอบมุกนี้อะ อาจารย์อาจารย์กินกล้วยไหม
<laughs>
กล้วยเพิ่งเสร็จเลยจารย์เอาไหมเอาไหม
ขาย ขายของ
เขาเคยทำไง เขาก็เลยสามารถแนะนำได้
ขายของ
<chuckles>
เออพอพูดมาถึงเรื่องเรียน
ครับก็
ทำอะไรที่ตัดสินใจทำให้เรากลับไปรู้สึกว่า โอเค เราต้องกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้อยากที่จะมาเป็นตัวอย่างให้กับน้อง
ครับผม
ๆ หนู ๆ ที่อยู่
ครับ บอกตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะตบตบยุงก่อน
<chuckles> นี่
ฮะ
ถ่ายรายการอยู่ไม่ต้องสนใจ
อ๋อ ครับผม บอกตรงๆเลยนะครับว่า
<chuckles>
ครับ
ผมเคยเรียนปริญญาโทมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วมันต้อง drop ไปก่อนก็เพราะว่ามันงานมันเยอะเกินไป
อือๆ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้เนี่ยมันเลยรู้สึกว่ามันไม่เสร็จมันไม่เสร็จ
มัน
มัน
มันเหมือนมันค้างคาใจอะ
มันค้างคาครับ
อืม
แล้วเราเคยฝันเอาไว้ตอนที่ตอนที่กำลังรับปริญญาตรีนี่แหละรับประกาศนียบัตรอะเราคิดไว้ตอนนั้นเลยสัญญากับตัวเองว่า
อืม อืม
เราจะต้องเป็นเรียนปริญญาโทแล้วให้ได้เกียรตินิยมให้ได้ตอนนั้นคิดอย่าง
อ
อืม
นี้เลย
ืม
แล้วผมก็เลยลงเรียนปั๊บปรากฏงานยุ่งปึ๊บต้องต้องยกเลิกไป
อืมๆ
ท
เข้าใจๆ
ีนี้เนี่ย มันมาแล้วโอกาสที่จะที่จะรับปริญญาโท
อืม
นะฮะโอกาสที่จะสร้างความมั่นใจให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนคลับ
อืม
ตอนนี้แฟนคลับก็คือตัดชุดเกอร์มาประมาณห้าปีแล้ว
<laughs>
อา จริงไหมครับแฟนคลับ ไหน ไหนใครที่นั่งรับชมอยู่นะครับว่า ตัดชุดเก้อมาจริงไหม มีใครบ้าง
มีป้าๆเนี่ยบอกว่าเออรอบนี้ต้องเรียนให้จบนะ
เออ
อัน อันนี้ลงใหม่ไหมหรือต่อจากเดิมคะ
ออฟ ลงใหม่แยกเลย
ลงใหม่แยกเลย โอ้โฮ
คือครั้งที่แล้วเรียนเกี่ยวกับพวกนิเทศสื่อสาร
อืม
ปโทแต่รอบนี้ก็คือเอาเป็นตรงตัวกับที่ตรงตามที่เราเรียนปตรีมานี่แหละ
อืม
คือบริหารแบบเพียวๆเลยจะได้แบบมาส่งเสริมธุรกิจต่อยอดมีไอเดียอะไรเพิ่มขึ้นได้
อืม อืม แล้ววางแผนอืม
ถ้า ถ้าถ้าไม่ผิดเพี้ยนนี่ต้องจบประมาณเมื่อไหร่คะ
ถ้าไม่ผิดเพี้ยนนะฮะก็เรียนเอ่อสามปีรับปริญญานะฮะ
อืมต้องเหนื่อยหน่อยเนาะ
ปีหก ปี หกเก้า อะไรเงี้ย
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นนี่นี่
งั้นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตัดชุด
นี่เพิ่งหกสี่เองแก
อ๋อเหรอ
แม่
จะไปหกเก้า
หกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ต้องรีบตัดชุดนะ
<chuckles>
ยังไม่ต้องรีบ
ไม่เกิน หกหก
อ่า
ไม่เกินปีหกหก
อุ๊ยแต่แต่แต่ยอมใจเลยนะ เพราะดูตารางงานก็แน่นอยู่นะเพราะฉะนั้นต้องฮึบอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
ใช่ ก็ ก็ช่วงที่แบบ เอ่อ พองานละครมาอย่างเงี้ย
อืม
ที่ผมโทรไปบอกอาจารย์ตอนนั้นน่ะจะเล่าให้ฟังอยู่ว่าอาจารย์ครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผม ผมไม่รู้ว่าผมจะเรียนไหวหรือเปล่าอาจารย์ก็บอก
อืม
อืม
เดี๋ยวเคกเลยตอนมาสัมภาษณ์บอกไหวไหวไหว อ๋อครับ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 
<laughs>
ต